อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุร้ายแรงคือราศี ราศี เมษครับ
เฮ้ย
ตีตอบว่าเมษใช่ไหมตีตอบถูกตอนนี้มีคนช่วยคุณจับธงเพิ่มและ
ถูกคนเดียวเลยติ
เฮ้ย ธนู
ราศี พิจิกครับ
เฮ้ย
ตี ตีแหละ ราศีตีและ
เฮ้ย
ราศี มังกรครับ จะปรบมือทำไมโดน
ราศีที่ในช่วงนี้ระวัง อุบัติเหตุร้ายแรงได้แก่ชาวราศีเมษพิจิกมังกรรวมถึงท่านที่เกิดในวันอังคารและเสาร์ต้องอย่าประมาทในช่วงนี้ สิบห้า มีนาคมถึง ยี่สิบสอง เมษายนเป็นห่วงช่วงเวลาที่ดาวอังคารโคจรยกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ไปจ้าเอกับดาวเสาร์อยู่ราวๆสี่สิบห้าวันอุบัติเหตุฟืนไฟ น้ำร้อนลวกไฟไหม้โจรผู้ร้าย นะครับฉกชิงวิ่งราวหรือพวกหลอกลวงเอาประโยชน์แบบเชิงปล้นเราอะมาตามสื่อโซเชียลต่างๆอย่าประมาทดังนั้นจึงน่าเป็นห่วงสำหรับคนเกิดเมษพิจิกและก็มังกรเพราะเนื่องจากมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารและดาวเสาร์ และดาวสองดวงนี้โคจรมาจ๊ะเอ๋กันพอดีจึงต้องระมัดระวังอย่าประมาทหาเหรียญพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีมาติดตัวหาหลวงปู่ทวดนะติดตัวประจำตนประจำรถแล้วก็ที่สำคัญควรไปบริจาคโลหิตไป check up ร่างกายหรือไปทำบุญอุทิศให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งแล้วก็ทำบุญให้คนยากไร้หรือมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยต่างๆไปทำบุญอะไรก็ตามทีที่ช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุร้ายแรงได้แก่ชาวราศีเมษพิจิกและมังกรฟันธงครับ